ทุกคนกันด้วยเลยนะครับวัยรุ่นนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม GTA ออนไลน์เซิร์ฟ ENTITY ROLEPLAY นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟฟรีนะครับผมนะใครที่อยากติดต่อโปรโมทเซิร์ฟฟรีก็ทักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็มีมือถือน้ำเปล่าพิซซ่านะครับผมนะวัยรุ่นก็จะไปดูระบบ donate กันเลยนะครับผมนะ donate นะครับผมบัตรเป็นชื่อนะครับผมนะ แล้วก็บัตรเป็นรหัสผ่านนะครับผมนะก็มี VP นะครับผมเยอะนะครับผมมีชาปอง แล้วก็จะมีอาวุธแฟชั่นนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น จุดแฟชั่นนั่นแหละนะครับผมนะ มีร้านอาหารนะครับผมนะ แล้วก็จะมี หลายอย่างนะครับผมนะมีคราฟอาวุธนะครับผมนะมีธนาคาร มีจุดเด็กใหม่นะครับเป็นรุ่น <coughs> เจ็บคอนะครับ อาดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้หมดมีเบลีนะครับผมมีเวทีคุยใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมีประมูลรถนะครับนะ ผมก็ต้องได้มาภาคใหม่เพราะว่าคลิปมันไม่มีเสียงนะ ก็มีงานเก็บส้มมีงานฆ่าวัวและเนื้อวัวนะผมฆ่าไก่นะครับ และเนื้อไก่นะครับผมนะก็จะมีงานแบบ เยอะมากนะครับผมมีตกปลาอะไร เยอะๆนะครับผมนะ นี่ก็มีงานเก็บแอปเปิลกันเลยเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นงาน แปรรูปไม้นะครับผมนะนั่นแหละไปรุ่น งานต่อไปก็จะเป็นงานผิดกฎหมายนะผมมีแลกเงินแดงนะผม มี เยอะนะผมนะ มีกัญชาด้วยอันนี้ครับ ไอ้เหี้ยพูดผิดนะตรงนี้ก็จะเป็น จุด ดูของพวก skin อะไรต่างๆนะครับผมนะ นี่จะมีเบ็ดตกปลาแล้วก็มีบ้องกัญชานะเข้ามาเล่นกันได้นะเซิร์ฟเปิดใหม่ นะครับผม ก็ระบบค่อนข้างจะดีพอสมควร อันนี้ก็จะเป็นดู ผู้เล่นนะครับ เนี่ย ก็เงินแอดมินก็เศษมาเยอะเกินโลภมากเกินแทนที่จะเศษมาสัก200-300เวลาจำเป็นก็ค่อยเศษก็ได้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็จะไปชมงานกันเลยนะครับวัยรุ่นนะ ไปกันเลยครับผมทุกคน กอดแอลพี่ไว้ดีๆนะน้องสาวเดี๋ยวพี่พายกล้อนี่ระดับวัวน้อยนี่ใส่ชุดวัวยังเฟี้ยวได้เป็นไง นี่เราพาสาวไปเที่ยวกันเลยทุกคนนี่เป็นไง นี่ รถพี่มันแรงน้องสาว จับดีๆก็แล้วกันนะครับวัยรุ่น นี่ก็ไปกันเลย นี่ รถค่อนข้างที่ว่าจะลอยนะอย่า นี่ ยกล้อไปดียกล้อไปดีอย่า นี่ มันต้องสุดบอกแล้วนะครับทุกคนนะอ้าวก็จะมาถึงกันเลยนะครับผมนะก็ขอตัดคลิปนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ขุดหินหรือว่าเอาขุดแร่ธาตุขุดเหล็กนั่นเองนะครับผมนะก็กดขุดไปเลยนะครับวัยรุ่นนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับวัยรุ่นนะ ก็เจอกันคลิปหน้ากันเลย
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผม